สวัสดีค่ะกลับมาพบกับซานต้ากดจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา cast เกม Badland จะบอกว่า มีการอัปเดตใหม่ของ Badland แล้วมาเล่นกัน ไป <coughs> แต่ ถ้าเกิดผิดพลาดอีกนะ จะไม่เล่นแล้ว พาร์ทที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เลิศสแมนแตน เลิศสแมนแตนไหมล่ะ โอ้ตัวใหญ่ เห็นนะ ขณะที่เลือดสมอต่อว่า เลือดสแมนแตน ชิต ตะเกียจะเป็นอะไรที่เลือดสแมนแตนมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออนั่นแหละ ชัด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  ที่เลือดสแมนแตนมากเลย ถ้าเกิด ไอ้บ้า ไม่เล่นแหละไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไอ้บ้า ไม่เล่นแหละ เล่นเกมอื่นแล้วคือจะบอกว่าโทเฟสเนี่ย อัพเกิน15 นาทีไม่ได้เข้าใจป่ะ เลเวลเลย ตอนนั้นเล่นเกือบจะจบแล้วอะ น่ะ ตึกตึก เฮ้ย อ๋อ น่ะ อันนี้เท่าไหร่แล้ว ระวังมาก เฮ้อ
ไลน์ถามไปไหนดีว่าจะมาเปล่า
ไลน์แล้วเนี่ย มันยังไม่ตอบมาเลย
ทำไมมันตอบ มันอ่านยัง
ขอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม
ยัง
ไนท์เรียนไม่ตกลงแล้ว ไนท์โทรหายายกิจเลย
มองไม่เห็นว่ะ เขามีเบอร์ยายกูซะที่ไหนล่ะ
กูให้แม่ง
ว่าอ่านตั้งแต่แรก
อื้อหือเหม็นดิอีสัส
โทรมาทำไมวะ10 ครั้ง มึงโทรมาไม่บ้าพลังไอ้หน้า ไม่วัน
ก็นั่นน่ะมันน่ะไม่ยอมมันนั่นเลยอ่ะ
เอ้ยขวาน
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยบูแม่งเตะลูกหน้าไหนเป็นแมว
ไหนอ่ะ <laughs> ไหนวะ
มันอยู่ในโทรศัพท์กูแม่งลงไลน์มา เหี้ย teacher แม่งโกหก
เออ
แม่งกูประกาศไม่ได้2 อาทิตย์เลยเหี้ย
คือเราจะบอกทางนี้นะคะว่า ถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาเรียนบ้านยอกอนะคะ
อย่าโยกอพ่ออย่าโยกออะไรของมึง
อ๋อบ้านยายกิจนะคะ
เฮ้ยมึงขอดูอันนี้หน่อยโทรศัพท์มึง
ตอนเนี้ย ยังเป็นช่วงเฮ้ยเงียบดิ
เฮ้ยมึงมาโทรศัพท์ ฟัง ฟังแล้วกูฟังไอ้สัส
คือ คนเนี่ยต้องฟังให้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเพเพ
ไม่กล้าออกสื่อเลยเหรอ
พิมพ์ดาว ถ้าเกิดคุณอยากได้ความรู้มากกว่านี้ก็มาเรียนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากติ้งตองมากกว่านี้ก็มาเรียนจนทั่ว เที่ยงถึง บ่ายสองนะคะ
ไอ้ที่นี่เรียกว่ามันอยากติดต้อง
คือตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่หลวงเลยนะคะ ในหลวงยังร้องอ๋อเลยค่ะ ก็คือ
แล้วแคสเกมพ่อ
แบบ
แคสป่วย
มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เราอยากจะร้องไห้ตาน้ำตาไหลหีเล็ดเลยนะคะ
ไอ้เหี้ยหมอย
คือแบบ เอ้ยมึงเงียบ
ใช่ไหม
คืออันเนี้ยเสียงจิตนะคะ คุณต้องรู้จักใน โพนี่นะ โพนี่
ชอบดูนะเว้ย My Little Pony อ่ะวันนี้โคตรสนุกเลยวันนี้ไอ้นั่น Twilight เว้ย
อะไรคือไทยทวายไลท์
ไอ้นั่น เอ้ยมันไม่คือเหมือนเกิดไอ้ที่มันเป็น
ทุกคนคะทวายไลท์มันคืออะไรช่วย ตอบในกล่องคอมเมนต์ตรงนี้นะคะ
Twilight Sparkle
สำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน
สวัสดีคุย
สำหรับ
สวัสดี
ต้องติดตามด้วยนะคะ
เอ้ยกูพูดคนเดียวเลย
ติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub กด sub ก็คือ
สับตะไคร้สับตะไคร้
สับตะไคร้ก็คือติดตามนั่นเอง
ถ้าเกิดว่าชอบก็กด subscribe นะครับ แล้วกูก็นอน
คือเราอยากเป็นพี่บีเดอะสกานะคะ เราก็ต้องพูดว่า
ดี
เวลาพวกคุณยิ้มผมก็คนมีความสุขเลยครับนะคะ คือตอนนี้นะคะ จะมีคนคนหนึ่งค่ะจะมา cast เกมร่วมกับเราก็คือพิมพ์ดาว พิมพ์ดาวถ้าเกิดคุณอยากจะมา cast เกมกับฉัน ก็ต้องมาร่วม challenge นี้นะก็คือฉันจะตั้ง challenge
มึงเคยเช่าวะ
ก็คือถ้าเกิดคุณอะมาเล่น
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยเช่า
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ย
อะไรของ
ถ้าเกิดคุณอะกล้ารับคำท้านี้ ฉันก็จะไปกล้ารับคำท้านี้เหมือนกัน
เช่าวะเช่าวะ
บ๊ายบายค่ะ
ไอ้ไหนมึงลองอัด